คุณเคยไหม ที่ตื่นเช้ามาแล้วความคิดลบเต็มหัวไปหมด เหมือนโลกยังไม่ทันเริ่มต้น แต่ใจเราก็หนักจนแทบไม่อยากลุกจากเตียง มันเป็นประสบการณ์ที่ใครหลายคนคงเจอ รวมทั้งตัวเอเองด้วยค่ะ หลายครั้งที่เราอยากให้ตัวเองสดชื่นพร้อมรับวันใหม่ แต่กลับตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกกังวล วิตก หรือแม้แต่เสียงเล็กๆในหัวที่บอกว่า มันคงไม่ดีหรอกนะวันนี้ เสียงแบบนี้บางทีก็เบาเหมือนกระซิบ แต่บางทีก็ดังจนกลบทุกอย่าง ปรัชญาแบบ Stoic เขาบอกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับเรานั้น เราควบคุมไม่ได้ แต่สิ่งที่เราควบคุมได้จริงๆ คือท่าทีของเรา ความคิดที่เข้ามาเราห้ามไม่ได้ แต่เราตอบสนองยังไง นั่นคือสิ่งที่เราเลือกได้ค่ะ ในทางจิตวิทยาสมัยใหม่อย่าง Cognitive Reframe ก็พูดไปในทางเดียวกันค่ะ เขาไม่ได้สอนให้เราลบความคิดลบออกไป แต่สอนให้เรามองใหม่ เห็นมันจากมุมอื่น เหมือนกับว่าเราหันกล้องไปอีกด้านค่ะ แล้วพบว่ามันไม่ได้ใหญ่หรือมืดขนาดที่เราคิด ความคิดลบ เหมือนแขกที่ไม่ได้รับเชิญ มันเดินเข้ามาในบ้านของเราเอง เราไล่มันมันก็ไม่ค่อยได้หรอกค่ะ เพราะว่ายิ่งไล่อะ มันก็ยิ่งดื้อค่ะ สิ่งที่ทำได้จริงๆก็คือ การต้อนรับเขาในฐานะแขกชั่วคราว รู้ว่าเขาเข้ามา แต่ก็ไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องจัดหาเก้าอี้ให้เขานั่งอยู่นานๆในบ้านเรา เอก็เคยมีเช้าแบบนี้ค่ะ ที่ตื่นขึ้นมาแล้วแบบใจกังวลจนไม่อยากไปทำงาน เอมักจะรู้สึกแบบนี้เวลาที่แบบเจอเรื่องมากระทบใจ อย่างเช่นการที่สมาชิกในทีม คนที่เราคุ้นเคยอะต้องออกจากทีมไป มันทำให้เอทั้งกังวล คิดวน แล้วก็คิดเยอะไม่ไปไหนสักที เหมือนติดอยู่ในวังวนที่หาทางออกไม่เจอ ความคิดเหล่านั้นอะถาโถมเข้ามาจนทำให้เราอะรู้สึกเหนื่อย อยากหนีจากเหตุการณ์นั้น อยากหลบซ่อนจากความจริงที่ต้องเจอ และพอคิดมากๆเข้าอ่ะ มันก็กระทบตั้งแต่เช้า พอลืมตาตื่นขึ้นมาก็รู้สึกหดหู่ไม่อยากเจอใครเลย สิ่งที่เอเลือกทำอ่ะ ไม่ใช่การบอกตัวเองว่าอย่าคิด อย่าคิด หยุดคิด ให้เลิกกังวลสิ นั่นน่ะ มันไม่เคยได้ผลเลยค่ะ แต่สิ่งที่เอเลือกทำก็คือ เออยู่กับมันก่อน หายใจอยู่กับความรู้สึกนั้น ยอมรับว่ามันมาแล้ว มันมาแล้ว แล้วค่อยๆหันพลังงานของเราไปสู่สิ่งที่เราพอทำได้จริงๆในวันนั้น ลองนึกภาพตามนะคะ คุณกำลังยืนอยู่ริมแม่น้ำที่มีเรือหลายลำลอยผ่านไป แต่ละลำก็คือความคิดที่ผุดขึ้นมา บางลำเขียนว่า ฉันไม่ดีพอ เรือบางลำก็เขียนว่า วันนี้ต้องเจอเรื่องยุ่งแน่ๆเลย คุณไม่จำเป็นต้องกระโดดขึ้นเรือทุกลำที่แล่นผ่านไป คุณมีสิทธิ์ที่จะยืนอยู่บนฝั่ง แล้วก็แค่ดูมันลอยไป โดยไม่ปล่อยให้มันพาคุณล่องลอยไปในทิศทางที่คุณไม่อยากไป สิ่งที่อยากชวนทุกคนก็คือ อย่าเพิ่งรีบผลักไสความคิดลบที่เข้ามา ลองอยู่กับมัน เห็นมันให้ชัดๆ แล้วถามตัวเองว่า ฉันจะเลือกท่าทีแบบไหนกับมันดีนะ เอขอเลือก affirmation หนึ่งให้ทุกคนลองพูดตามนะคะ ฉันยอมรับความคิดที่เข้ามา แต่ฉันไม่ปล่อยให้มันควบคุมทิศทางของฉัน วันนี้ฉันเลือกตอบสนองด้วยความสงบและความตั้งใจ การที่คุณได้พูดตามคำย้ำคิดหรือ affirmation ประโยคเมื่อกี้ เท่ากับว่าคุณได้เลือกที่จะเป็นผู้ควบคุมความคิดของตัวคุณเองแล้วค่ะ พอเราเห็นแล้วว่าความคิดลบเป็นเหมือนแขกที่ไม่ได้รับเชิญ คำถามก็คือเราจะอยู่กับมันยังไงโดยไม่ปล่อยให้มันควบคุมเรา นักปรัชญา Stoic อย่างเอพิกเทตัสเคยพูดว่า ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณทำให้คุณทุกข์ แต่เป็นวิธีที่คุณมองสิ่งนั้นต่างหาก นี่คือหัวใจของแนวคิด Stoic เราอ่ะไม่สามารถที่จะห้ามไม่ให้ความคิดลบนั้นน่ะเกิดขึ้น แต่เราอ่ะกำหนดน้ำหนักที่จะให้กับมันได้ ถ้าเปรียบเทียบก็คือเหมือนแบบเวลาที่ฝนตกอ่ะ คือเราก็เลือกไม่ได้ใช่ไหมคะ ว่าวันไหนฝนจะตก วันไหนแดดจะออกในตลอดทั้งปีอ่ะ แต่เราอ่ะก็เลือกได้ว่าเวลาเจอเหตุการณ์ฝนตก เราจะบ่นเรื่องฝนตกไปทั้งวัน หรือว่าเราเลือกที่จะหยิบร่ม แล้วก็กางร่มเดินต่อไป เพื่อทำเรื่องอื่นของเราต่อไป ในทางจิตวิทยา Cognitive Reframe ก็สอนเราแบบเดียวกันค่ะ มันคือการจัดกรอบใหม่ของความคิด แทนที่จะเชื่อคำพูดในหัวว่ามันแย่มากเลยนะ เราเลือกถามกลับว่า แล้วจริงๆอ่ะ มันเลวร้ายขนาดนั้นไหม บางทีสิ่งที่เรากังวลอ่ะ อาจยังไม่ได้เกิดขึ้นเลยด้วยซ้ำ แต่เราอ่ะ ไปผลาญพลังงาน กับการที่แบบว่าไปจินตนาการหรือกังวลให้มันใหญ่ขึ้นเกินจริง สำหรับเออ่ะ เวลาความคิดลบมันวนอยู่ในหัว สิ่งแรกที่เอทำก่อนเลยก็คือยอมรับค่ะ ยอมรับว่ามันมาแล้ว ไม่ผลักมันไม่ปฏิเสธมันค่ะ แล้วเออ่ะก็หันกลับมาโฟกัสที่ร่างกายของเอเอง หายใจเข้าลึกๆสักสามครั้ง รับรู้ว่าโอเค ตอนนี้ฉันยังอยู่ตรงนี้นะ เวลาที่เอได้หายใจเข้าลึกๆอ่ะ มันเหมือนเป็นการเรียกสติ ดึงตัวเรากลับมา จากใจที่ฟุ้งซ่านก็ค่อยๆสงบลง หรือจากความคิดที่วิ่งเร็วกระจายเต็มไปหมดทั่วในหัว มันก็ค่อยๆช้าลง แล้วเราก็จะค่อยๆเห็นว่าสิ่งไหนอ่ะ คือสิ่งที่เราต้องโฟกัสเป็นอันดับแรก เรื่องไหนที่เราต้องให้ความสำคัญ และสักพัก ความคิดลบอ่ะ ก็ค่อยๆจางหายไปเองค่ะ เมื่อเราอ่ะ กลับมาโฟกัสที่ตัวเราเอง อีกอย่างที่ช่วยเอได้เยอะก็คือ การเขียนความคิดออกมาค่ะ พอเรารู้สึกเหมือนมันเต็มไปหมดในหัว การปล่อยให้มันอยู่ในหัวอย่างเดียว มันจะทำให้มันแบบมีความคิดหมุนวนหมุนวนอยู่แบบนั้น แต่พอได้เขียนลงกระดาษอ่ะ มันเหมือนเราได้วางความคิดออกมา เห็นมันเป็นตัวอักษร มันเลยดูไม่ใหญ่อย่างที่คิด อย่างแบบว่าอย่างในตอนเช้าวันไหนอ่ะ ถ้าเอรู้สึกมีความกังวลติดอยู่ในใจอ่ะ เอก็จะเดินไปที่โต๊ะ แล้วก็หยิบสมุดออกมา เขียนไปเลยค่ะ เขียนระบายความกังวล ทุกอย่างที่อยู่ในใจตอนนั้น ปล่อยมันลงไปในสมุด และพอเราได้ระบายมันออกมา ใจเราอ่ะ มันก็ค่อยๆเบาลง เบาลง และระหว่างที่เราเขียนอ่ะ บางทีอ่ะ คำตอบของสิ่งที่เรากังวลอ่ะ ก็ปรากฏขึ้นเองด้วยซ้ำ ทำให้เอรู้สึกโล่งขึ้น เบาขึ้น และพร้อมจะเริ่มต้นวันนั้นต่อไปค่ะ ลองนึกนะคะว่าความคิดลบอ่ะเหมือนหมอกที่ปกคลุมถนน ตอนที่เรายังอยู่ในหมอกอ่ะเราก็เห็นอะไรไม่ชัดหรอก แล้วยังรู้สึกอึดอัดอีกด้วย แต่พอเราเปิดไฟรถเท่านั้นแหละค่ะ และค่อยๆขยับไปทีละนิดทีละนิด เราก็เริ่มเห็นทางข้างหน้า การหายใจ การเขียน การได้อยู่กับความรู้สึกอะ ทั้งหมดเนี่ย มันเปรียบได้เหมือนการเปิดไฟรถของเรานั่นเอง คือไม่ได้ทำให้หมอกอะหายไปในทันที แต่มันอะทำให้เราอะยังขับรถต่อไปได้โดยไม่ชนอะไร เออยากให้ทุกคนลองพูดตามประโยคคำย้ำคิด affirmation ของเอประโยคนี้ดูนะคะ ฉันไม่ใช่ความคิดลบของฉัน ฉันคือคนที่เลือกท่าทีต่อมันได้ ใครจดได้จดนะคะ จดไว้พูดในคราวต่อๆไปที่เวลาเมื่อคุณเจอความคิดลบขึ้นมา คุณพูดประโยคนี้เพื่อเตือนสติของตัวคุณเอง มันจะช่วยคุณได้มากเลยค่ะ ทีนี้เราลองมาดูวิธีปฏิบัติง่ายๆ ที่ใครก็ทำได้นะคะ เป็นสเต็ปง่ายๆที่ช่วยให้เราอะอยู่กับความคิดลบ โดยไม่ปล่อยให้มันอะมาควบคุมเรา อันนี้แบบใช้ได้ทุกวันเลยนะคะ และใช้ได้ทุกครั้งเวลาแบบเราเริ่มจับตัวเองได้ว่าความคิดลบมันเริ่มมาแล้ว สเต็ปแรกกันเลยนะคะ คือการสังเกตค่ะ ให้คุณหยุดสักนิดแล้วถามตัวเองว่า ตอนนี้ฉันกำลังคิดอะไรอยู่ ความคิดอะไรอยู่ในหัวของฉัน เพื่อเป็นการแบบเหมือนได้ส่องไฟฉายไปที่ความคิดลบนั้น ให้เราเห็นความคิดลบนั้นอยู่ ทำให้มันน่ะไม่ใช่เงาดำที่กดทับเราอีกต่อไป จากนั้นหายใจลึกๆเข้าสามครั้ง ไม่ต้องรีบแก้นะคะ ไม่ต้องรีบไล่มันออกไป แค่ให้ร่างกายเราอะเป็นเหมือนสมอเรือ ดึงตัวเรากลับมาณปัจจุบัน จากนั้นก็หยิบกระดาษ สมุดหรือโทรศัพท์มือถือก็ได้ค่ะ เขียนหรือพิมพ์มันลงไป หรือถ้าเป็นมือถือไม่ถนัดเขียนก็เหมือนขับรถอยู่อาจจะใช้วิธี voice เสียงใส่มือถือไว้ก่อนก็ได้ แค่การเปลี่ยนความคิดที่เป็นนามธรรมอะที่วนอยู่ในหัว ให้ออกมาเป็นตัวหนังสือหรือเสียงที่เราแบบได้เห็นได้ฟังมัน มันก็จะช่วยคลายพลัง ลบๆเนี่ยลงไปได้มากเลยค่ะ จากความคิดทั้งหมดน่ะ ที่มันผุดขึ้นมาแล้วเราอะได้เห็นมันแล้ว ให้ลองถามตัวเองกลับมาว่า อะไรคือสิ่งที่ฉันควบคุมได้บ้างในตอนนี้ และสิ่งไหนที่ฉันควรวางมันไว้ ไม่ต้องแบกอีกต่อไป นี่แหละค่ะ คือการ Reframe หรือการจัดกรอบใหม่ ที่เปลี่ยนมุมมองจากสิ่งที่ฉันควบคุมไม่ได้ ไปสู่สิ่งที่ฉันทำได้จริงๆ จากนั้นบอกกับตัวเองเบาๆว่า วันนี้ฉันเลือกที่จะอยู่กับตัวเองอย่างอ่อนโยน แม้ความคิดลบจะผ่านเข้ามา ฉันก็ยังเป็นเจ้าของใจฉันได้ หลังจากที่ฟังสเต็ปมาทั้งหมด เพื่อนๆอาจจะยังงงอยู่ว่ามันยังไง ไปแบบสังเกตแล้วแบบมาเขียนแล้วจัดลำดับ อาจจะยังเห็นภาพไม่ชัด เดี๋ยวเอจะเล่าเรื่องหนึ่งของเอให้ฟังนะคะ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆเห็นภาพที่ชัดขึ้น เพราะว่าเวลาเราพูดถึงแบบสเต็ป หนึ่ง สอง สาม สี่ มันอาจจะสับสน แต่ว่ามันจะเข้าใจง่ายมากขึ้นค่ะ ถ้าเอเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง เป็นเรื่องของเอเองอะค่ะ ว่าแบบว่ามีอยู่ช่วงหนึ่ง เออะเจอเรื่องที่ทำให้หนักใจมากๆ ก็คือการที่แบบสมาชิกในทีมที่เอสนิทและคุ้นเคยด้วยอะ เขาต้องออกจากทีมไป เหตุการณ์เนี้ยมันก็แบบมันก็มากระทบใจเอแรงอยู่นะคะ เพราะว่าเราอะไม่ได้เสียแค่คนทำงานอะ แต่ยังเสียทั้งความผูกพันความสัมพันธ์ที่เคยมี ความเคยชินและความรู้สึกมั่นคงที่แบบเราเคยมีร่วมกันมาตลอดอะ และเช้าวันนั้นพอเอลืมตาตื่นอะ ความคิดก็เข้ามาเลยค่ะ ถาโถมเข้ามาในหัวเต็มไปหมด ว่าเราจะทำงานยังไงต่อ ทีมจะไปต่อได้ไหม แล้วเราอ่ะต้องทำยังไงกับสถานการณ์นี้ที่เกิดขึ้น มันเหมือนวังวนที่ไม่รู้จบรู้สิ้นนะคะ ยิ่งคิดก็ยิ่งเหนื่อย ยิ่งคิดก็ยิ่งอยากหนี อยากซ่อนตัวไม่อยากเจอใคร ตอนแรกอะ สิ่งแรกที่เอทำเลยก็คือเออะสังเกตให้ได้ก่อนนะ เออะพูดกับตัวเองว่า โอเค ตอนเนี้ย เอ เธอกำลังจมอยู่กับความกังวลอยู่ใช่ไหม การยอมรับแบบเนี้ย มันเหมือนเราได้ส่องไฟฉายไปที่ความกังวลนั้น ทำให้แบบความคิดลบหรือความกังวลอะ มันไม่ได้ใหญ่โตเกินจริงเหมือนเงาอีกต่อไป แล้วพอเอรู้ตัวแล้วอะ เอก็เลือกที่จะนั่งนิ่งๆ แล้วก็หายใจเข้าลึกๆสามครั้ง ตอนแรกอะ ใจมันก็ยังฟุ้งซ่านอยู่คิดเยอะเต็มไปหมด แต่พอเราอะยอมให้ลมหายใจพาเรากลับมา มันก็เหมือนความคิดที่เคยวิ่งเร็ว มันก็ค่อยๆเริ่มช้าลงช้าลง เสียงที่ดังอยู่ในหัวเหมือนฝูงชนอะดัง มันก็ค่อยๆเงียบลงเงียบลง จนเหลือเพียงเสียงเดียว คือเสียงลมหายใจของเราเอง จากนั้นเอก็เดินไปเลยค่ะ เดินไปหยิบสมุดขึ้นมาเขียน เขียนทุกอย่างที่กังวลใจลงไป อย่างแบบ เออ เช้านี้ฉันตื่นมาฉันกังวลใจมากเลย เรื่องแบบว่าที่สมาชิกคนหนึ่งในทีมออกไป เพราะฉันกลัวว่าทีมจะไม่รอด กลัวว่างานจะไม่สำเร็จ กลัวว่าแล้วต่อไปกับสถานการณ์นี้ ฉันน่ะคงแบกมันไปไม่ไหว พอเขียนเสร็จ มันก็เหมือนได้เอาหินก้อนหินก้อนใหญ่ยกออกจากอกไป เอาใส่ลงไปบนกระดาษแทน แล้วระหว่างที่เขียนน่ะ ประโยคที่ทำให้เอเห็นคำตอบในตัวเองด้วยนะคะ ก็อย่างเช่น เราอะยังเหลือทีมอีกหลายคนนี่ที่เขาแบบอยู่เคียงข้างเรา เขาพร้อมจะเดินไปกับเราอยู่ และสิ่งที่เอทำได้ตอนนั้นน่ะ ก็คือโฟกัสงานที่อยู่ข้างหน้า ไม่ใช่แบบจินตนาการถึงหายนะที่แบบว่ามันไม่ได้เป็นไปถึงขนาดนั้น แต่เราก็แบบว่าจินตนาการใหญ่โตไปแล้วว่า มันต้องเกิดเรื่องวุ่นวายอย่างงู้นอย่างงี้มากขึ้นแน่นอน ทั้งที่จริงๆแล้วมันไม่ได้เกิดขึ้น พอได้เห็นความคิดที่เขียนออกมา เอก็ลองถามตัวเองใหม่ว่า แล้วจริงๆแล้วมันเลวร้ายขนาดที่เราคิดหรือเปล่า ใช่ค่ะ ตอนแรกเอก็ต้องยอมรับว่าการเสียสมาชิกในทีมไปอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆ แต่มันก็ไม่ใช่จุดจบเช่นกันค่ะ มันคือโอกาสให้เราได้เรียนรู้ในการจัดการทีมใหม่ และสร้างความแข็งแรงเนี่ยจากสิ่งที่เหลืออยู่ อันนี้เป็น point สำคัญเลยนะคะ คือเป็น keyword เลยจากความสูญเสีย เรา reframe ให้กลายเป็นพื้นที่ของการเติบโตค่ะ เป็นการเปลี่ยนจุดคิดเลยว่าแบบการเสียสมาชิกไปอ่ะ มันเป็นโอกาสใหม่ที่ทำให้เราได้แบบเรียนรู้และเติบโตขึ้น และสุดท้ายอ่ะ เอก็พูดกับตัวเองเบาๆ ว่า ฉันไม่ใช่ความคิดลบของฉัน แม้สถานการณ์จะยาก แต่ฉันก็ยังเป็นเจ้าของใจฉันได้ มันไม่ใช่ว่าความเจ็บปวดจะหายไปทันทีเลยนะคะ แต่หัวใจเออะรู้สึกได้ค่ะถึงความมั่นคงขึ้น มั่นคงพอที่จะเดินหน้าต่อในวันนั้น อย่างไม่หนีตัวเองอีกแล้ว ลองนึกภาพตามดูนะคะ ว่าจากเช้าที่อยากหดซ่อนตัวอยู่ไม่อยากเจอใครเลย พอเราใช้สเต็ปเล็กๆเนี่ยค่ะ ว่าสังเกต หายใจ แล้วก็เขียนระบายมัน แล้วก็ปรับเปลี่ยน reframe ปรับจุดคิด เปลี่ยนจุดคิด แล้วก็พูดคำย้ำคิดกับตัวเองอีกครั้งหนึ่ง มันก็ค่อยๆเปลี่ยนใจที่หนักเหมือนหินน่ะ ให้เบาลงเหมือนแบบเม็ดทรายเลยค่ะ และเม็ดทรายนั้นน่ะ ถึงแม้มันยังอยู่กับเรา โดยที่เรายังพกมันต่อไปได้ ซึ่งมันจะต่างจากก้อนหินหนักๆเลยนะคะ ที่คอยถ่วงเรา ทำให้เราอะไม่สามารถเดินต่อไปได้ และเอก็ยังมีประโยคคำย้ำคิด affirmation อีกประโยคนึงที่มาที่จะใช้มาดึงสติกันนะคะ ว่าทุกความคิดลบที่แวะเข้ามา ไม่ว่ามันจะหนักแค่ไหน เรายังมีสิทธิ์เลือกท่าทีของเรา และนั่นคืออิสระที่ไม่มีใครพรากไปจากเราได้ สิ่งสำคัญของการอยู่กับความคิดลบอ่ะ มันไม่ใช่การรอให้มันมาแล้วค่อยจัดการกันนะคะ แต่มันคือการสร้างกล้ามเนื้อใจไว้ล่วงหน้า เหมือนกับคนที่แบบซ้อมวิ่งอยู่ทุกวันน่ะ เวลาไปเจองานจริง ไปเจองานมาราธอนน่ะ เขาจะไม่ล้มง่ายๆเลยค่ะ เอมีเคล็ดลับการสร้างกล้ามเนื้อใจไว้แบบเป็นเกราะป้องกัน เวลาแบบเราไปเจอความคิดลบนะคะ ในทุกๆเช้าอ่ะ เอจะลองถามตัวเองสั้นๆว่า ตอนนี้ฉันกำลังรู้สึกอะไรอยู่ อันนี้เป็นการเช็คความรู้สึกตัวเอง บางวันก็เขียนลงไปง่ายๆแค่คำเดียว กังวล สงบ เขียนสั้นๆง่ายๆอย่างนั้นเลย การเช็คตัวเองแบบนี้มันทำให้เราเห็นความคิด ความรู้สึกตั้งแต่ต้นทาง ก่อนที่มันจะใหญ่จนคุมเรา แล้วเออะก็มักจะฝึกหายใจเข้าลึกๆระหว่างวันแม้แต่ตอนทำงานนะ บางทีเวลานั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ ใจมันเริ่มตึงๆ หรือเวลาเรากำลังจะเริ่มงานชิ้นใหม่อะ เอก็จะหยุดสักสิบวินาทีก่อน เพื่อที่จะหายใจเข้าลึกๆ นับสี่จังหวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ค่อยๆปล่อยออกช้าๆ หายใจออก นับหกจังหวะค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มันเหมือนเป็นการได้รีเซ็ตใจระหว่างวันทุกครั้งที่แบบเราเริ่มงานชิ้นใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม แล้วก่อนนอนน่ะ เอจะเขียน journal สั้นๆ เอาแค่แบบ สามถึงห้า บรรทัดก็พอ แบบให้ได้เขียนในทุกๆวัน เอาสั้นๆง่ายๆ เขียนแบบว่าวันเนี้ยกังวลเรื่องอะไรบ้าง และเราอะจัดการกับความกังวลนั้นน่ะ จัดการมันยังไง บางคืนน่ะก็เขียนแค่ว่าว่าวันนี้ฉันยังอยู่ได้แม้จะมีความคิดลบ ถึงแม้เราจะไม่มีวิธีจัดการอะไรก็ช่างมันนะคะ มันเหมือนเป็นการได้บันทึกชัยชนะเล็กๆของเราเอาไว้ และเอจะลองเลือกอย่างน้อยวันละหนึ่งเรื่องค่ะ ที่ปกติแล้วอะทำให้เรารู้สึกหงุดหงิด แล้วเอก็ถามตัวเองว่า เรื่องที่เจอวันนี้ที่ทำให้รู้สึกหงุดหงิดน่ะ ถ้ามองอีกมุม มีอะไรดีในเรื่องนั้นบ้าง เอเห็นสิ่งดีๆที่ซ่อนอยู่ในเรื่องนั้นบ้างไหม อย่างเช่นเวลากลับบ้านน่ะ ขับรถกลับบ้านก็เราก็จะเจอรถติดกันเป็นเรื่องปกติใช่ไหมคะ ที่ทำให้เราหงุดหงิด แทนที่เราจะมานั่งบ่นแบบว่า โอ๊ย รถติดอีกแล้ว เบื่อจังเลย ก็เปลี่ยนไปแบบเลือกฟังพอดแคสต์ที่ช่วยเติมพลังแทนละกัน มันคือการฝึกสมองให้ชินกับการหามุมใหม่ๆในชีวิตค่ะ และก่อนนอน ก่อนที่จะปิดตานอน เอจะพูดกับตัวเองว่า วันนี้ไม่ว่าฉันจะคิดลบแค่ไหน ฉันก็ยังเลือกตอบสนองได้ และฉันก็ทำดีที่สุดแล้ว ทำเต็มที่ที่สุดแล้วสำหรับวันนี้ มันเป็นเหมือนการปิดท้ายวันด้วยความอ่อนโยนให้กับหัวใจตัวเราเอง ลองนึกสิคะว่าการฝึกพวกเนี้ย มันเหมือนเป็นการหยดน้ำทีละหยดทีละหยดลงแก้ว วันแรกอ่ะอาจจะไม่เห็นผล วันที่สองก็ยังไม่ชัด ยังไม่เห็นอะไรอีก แต่พอทำไปเรื่อยๆอ่ะ คืออันเนี้ยเอจะบอกว่ามันเป็นการสร้างนิสัย ให้เราอ่ะคุ้นชินไปกับมัน พอเราทำมันไปเรื่อยๆอ่ะ ใจเราอ่ะจะเต็มด้วยพลังงานใหม่ๆค่ะ และพอถึงวันที่เราเจอแบบความคิดลบแรงๆเข้ามาเหมือนพายุ เจอเรื่องอะไรหนักๆเข้ามา เราก็ไม่ต้องถูกมันพัดจนล้ม เพราะว่าเราอ่ะมีแกนที่มั่นคงอยู่ข้างในที่เราอ่ะสร้างมันมาทุกวันทุกวันนั่นนะคะ มีอยู่แล้ว และเอก็มีประโยคคำย้ำคิดอีกประโยคนึงที่อยากให้ทุกคนพูดตามกันนะคะ ว่า ทุกวัน ฉันเลือกฝึกใจตัวเอง แม้เพียงก้าวเล็กๆ และก้าวเล็กๆเหล่านี้ทำให้ฉันมั่นคง พอที่จะอยู่กับความคิดลบ โดยไม่ปล่อยให้มันคุมฉัน ตลอดทั้งเรื่อง เราเห็นแล้วว่าความคิดลบอ่ะ ไม่ใช่ศัตรูที่ต้องทำลาย แต่มันเป็นแค่เพียงแขกที่แวะเข้ามา และแขกก็ไม่เคยอยู่ตลอดหรอกค่ะ สิ่งที่เราทำได้ก็คือ อยู่กับมันอย่างสงบ ยอมรับการมาของมัน แต่ก็ไม่ได้ยกกุญแจบ้านอ่ะ ให้มันมาครอบครองนะคะ ทุกครั้งที่คุณหายใจเข้าลึกๆ ทุกครั้งที่คุณเขียนความคิดออกมา ทุกครั้งที่คุณเลือกมุมมองใหม่ นั่นคือการรีเคลมพื้นที่ในใจให้กลับคืนมา คุณไม่ต้องรีบ คุณไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แค่เลือกท่าทีของคุณในแต่ละวัน ก็เพียงพอแล้ว และเอมี affirmation ประโยคคำย้ำคิดสุดท้ายที่อยากให้ทุกคนพูดตามกันนะคะ ฉันอ่อนโยนกับตัวเองได้ แม้ในวันที่เต็มไปด้วยความคิดลบ ฉันยังเลือกเป็นเจ้าของหัวใจของฉัน ถ้าเรื่องราววันนี้ช่วยทำให้ใจคุณเบาลงบ้าง ลองกดติดตาม กดแชร์ให้กับใครสักคนที่คุณอยากส่งกำลังใจให้ บางทีแค่คลิปเล็กๆนี้ อาจเป็นแสงเล็กๆ ที่ช่วยให้เขารู้ตัวว่า เขาไม่ได้เดินอยู่คนเดียว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ From A's Heart พูดจากใจเพื่อให้คุณได้ยินเสียงใจตัวเอง